In the sun. Is it New Year's yet? I'm getting bored, so can we skip ahead? I just wanna forget that I'm at home with nobody to hold.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะกลับมาอีกแล้วกับคลิป makeup นะคะ อันนี้คือจะ everyday ก็ everyday แล้วแหละ คือเราจะมาสอนทุกคนแต่งหน้าลุคนี้นะคะ เป็นลุคที่แบบคนถามมาเยอะมากๆ คือทุกวันที่แต่งหน้าก็จะแต่งหน้าประมาณนี้ เทคนิคอะแน่นเอียดคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปแต่งหน้าแบบยาวๆ ซึ่งไม่ได้ทำมานานมากๆ แล้วก็จะมาแชร์ item ที่ชอบใช้ช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครรอดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ไว้เลยนะคะ เพราะคลิปนี้สาระแน่นแน่นอน เอาง่ายๆคือเพื่อนๆ เปิดคลิปนี้แล้วกางกระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วนั่งทำไปทีละ step พร้อมกัน รับรองว่าแกจึ้งชัวร์ใครรอคลิปแต่งหน้าอยู่นะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ไว้เลยจ้า แล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ step 1ค่ะ step แรกนะคะสำหรับการเตรียมผิวกันก่อนนะสำหรับสาวหน้ามันเราแนะนำว่าควรลงสกินแคร์แล้วก็ทิ้งไว้แบบประมาณ 5-10 นาที แล้วก็ค่อยมาเริ่มแต่งหน้า โดยเฉพาะสกินแคร์เนี่ยแนะนำว่าไม่เอามันเกิน แล้วก็อะไรที่มันแบบ dewy มากๆเก็บไปให้หมดเลยนะคะ ปกติที่บิงใช้อ่ะบิงจะลงเป็นจองแซมุน light สูตร light เท่านั้นนะคือเราเคยใช้สูตรธรรมดาแล้วอะอู้เมือกคืออันนั้นอะใช้ได้เฉพาะเวลาที่ไปเที่ยวอากาศหนาวๆแต่อยู่ในเมืองไทยอะสำหรับเราคือใช้ไม่ได้เลย เราก็จะใช้เป็นแค่สูตร light เท่านั้นนะคะ ก็คือจะลงเป็นเซรั่มมอยเจอไรเซอร์ให้มันแห้งก่อน แล้วก็ค่อยลงจองแซมุนอันนั้น แล้วก็กันแดดนะคะ ซึ่งกันแดดเราก็จะไม่ได้ลงเยอะมากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นงานผิว ซึ่งอันนี้เราลง skin มาแล้วนะคะสำหรับงานผิวอันนี้ที่เราใช้เลยนะ แบบ everyday look มากๆเลยนะ ที่บิงอยากแนะนำสาวหน้ามันเลย คือตอนนี้ใช้อันนี้เรารู้สึกว่าชอบที่สุดแล้ว ทุกทริปหลังๆมาตั้งแต่แบบญี่ปุ่นฮ่องกงอะไรใดๆคือจะใช้อันนี้ตลอดเลย แล้วก็ไม่ค่อยใช้ cushion เพราะส่วนตัวรู้สึกว่า cushion อะเวลาใช้อะมันจะผิวสวยแค่แป๊บเดียวแล้วสักพักหนึ่งมันจะแบบไม่แน่นเท่ากับรองพื้น ซึ่งเราคิดว่าอันนี้ใช้แล้ว work จริงๆ แล้วก็จะใช้คู่กับฟองน้ำนะคะ ปกติอะจะไม่ค่อยใช้แปรงเพราะว่าเวลาเราลงแปรงแต่งหน้า เวลาใช้แปรงกับ foundation พวกเนี้ยคือถ้าใช้แปรงเป็นตัวแต้มมันจะหน้าเป็นเหมือนแบบเป็นรอยแปรงเยอะอะคือมันไม่ได้ซึมเข้าผิว มันต้องใช้การเกลี่ยที่ดีในระดับหนึ่ง เราก็เลยคิดว่าเราใช้อันเนี้ยคู่กับฟองน้ำก็คือจะเลิศสุด โอเค ถ้าพูดถึงเรื่องงานผิวเพิ่มเติมนะคะ คือจากที่เราไปเรียนมา คือช่างแต่งหน้าเกาหลีอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ primer นะ คือจะใช้น้อยมาก แต่เขาจะชอบใช้เป็นเหมือนพวกแบบ makeup base มากกว่า ลงก่อนรองพื้น อย่างอันนี้เราก็จะมีพกไว้เหมือนกัน จะเป็นของ Hince อันนี้สี Pale Lavender นะคะ คือมันจะมีหลายโทนมากๆ อย่างของบิงอะบิงเหมาะกับใช้แบบเป็น base สีม่วง บางทีถ้าอยากวันไหนอยากได้หน้าที่กระจ่างใสเป็นพิเศษก็จะใช้แบบนี้แทนกันแดด ส่วนใหญ่ primer ก็จะไม่ค่อยใช้ ส่วนตัวบิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอะชอบ primer ขนาดนั้น แค่คิดว่า prep ผิวให้ดีก็พอแล้ว หรือว่าถ้าวันไหนใครอยากใช้ primer จริงๆ ก็เลือก primer ที่เกี่ยวกับเรื่องรูขุมขนนะ อย่างตัวที่เราพกไว้ก็จะเป็นอันนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าจะใช้แค่เฉพาะวันที่แบบ มันต้องการหน้าแน่นจริงๆอะก็คือเน้นลงผิวให้มันละเอียดพอ เดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันนะคะ บิงจะลงคู่กับแปรงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแปรงของเกาหลีนะคะ คือเราก็จะลงแบบปาดๆไปก่อน คือเราว่ารุ่นเนี้ยของลังโคมมันจะแห้งเร็วนิดนึงเพราะฉะนั้นตอนลงอ่ะก็อาจจะต้องรีบเกลี่ยนะคะถ้าใช้ฟองน้ำแบบชุบน้ำมันเนี้ยผิวมันจะดูแบบเป็นงานผิวมากกว่า ถ้าให้แนะนำเพิ่มเติมนะคะอย่างใครที่เป็นคนหน้ามันแบบเราแล้วก็มีทริปต่างประเทศแล้วก็รู้สึกว่ารองพื้นที่ใช้อยู่มันค่อนข้างที่จะแห้งจนเกินไปอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ลงสกินแคร์ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ให้เยอะขึ้นแล้วก็มีการใช้พวกแบบรองพื้นที่มีความเป็น dewy มากขึ้นอันนี้สามารถช่วยได้นะคะแต่ว่าก็ไม่แนะนำอยู่ดีว่าให้ลง dewy มากเกินไปเพราะว่ามันหยาจริงโดยเฉพาะสาวหน้ามันก็เป็นผิวประมาณนี้นะคะ ต่อไปอ่ะเราจะเขียนคิ้วก่อนนะคะสำหรับที่เขียนคิ้วช่วงนี้อันที่อยากแนะนำเลยจะใช้2อันนี้คู่กันนะคะคือเรารู้สึกว่าการเขียนคิ้วอ่อนนะมันทำให้หน้าดู soft ลงถ้าใครเป็นสาวหมวยคือการใช้พวกคิ้วสีอ่อนนะมันจะดูทำให้หน้าดูแบบละมุนตุ้นขึ้นสำหรับการเขียนคิ้วเราจะใช้อันนี้ลงเป็นโครง แล้วเสร็จแล้วเราก็จะใช้อันนี้นะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Excel เราซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาเป็นที่เขียนคิ้วแบบแบ่งสีตาม personal color แล้วมันเลิศมากๆ คือบิงชอบใช้สีนี้มากวันไหนที่ใช้จะรู้สึกว่าหน้าละมุนมาก เราจะใช้แบบสีช่วงตรงเนี้ยมา mix กัน แล้วก็การทำคิ้วแบบเนี้ยมันจะทำให้ดูแบบไม่ดุอะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้แปรงนะคะ blend มัน ตรงเนี้ยห้ามเป็นก้อน ห้ามเป็นกรอบ ห้ามเป็นขีด คือมันจะต้องดูละมุนละมุน ฟุ้งๆ แล้วสุดท้ายเราก็ขายไม่ได้ คือต้องเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นของเคสนะคะ อันนี้จะใช้2สีสลับกัน ถ้าวันไหนอยากได้แบบออกแนวอ่อนๆ จะใช้เป็น BR1 แต่ถ้าวันไหนที่เราอยากได้ให้มันดูติดส้มๆขึ้นมาหน่อยอ่ะ ก็จะใช้เป็นสี BR3 คิ้วที่ได้สีจะต้องประมาณนี้สำหรับใครที่แบบไม่ได้อยากย้อมคิ้วอ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆก็คือเคสรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ BR1 กับ BR3 แค่ปัดอย่างเดียวก็ได้วันไหนที่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยากเขียนคิ้วให้เป๊ะมากแต่อย่างลุควันนี้เราต้องการ complete look ที่สุดเราก็จะใช้อันนี้ค่ะนี่ก็คือคิ้วที่ได้นะคะ จะเป็นคิ้วประมาณนี้นะคะ ที่ใช้อยู่ everyday look สำหรับตานะคะ อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่อยากแชร์มาก มันเปลี่ยนได้เลย มันเปลี่ยนหน้าได้เลยถ้าแต่งตาสวยๆนะคะ แล้วก็ใครที่มีตาแบบเรา แล้วก็กำลังหาแบบวิธีเมคอัพที่ถูกต้องก็เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนยาวเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้อายแชโดว์ที่ใช้อยู่ก็จะมีอันนี้เป็นของ Natasha Denona นะคะ อันนี้ซื้อใน Sephora นะ สีสวยมาก everyday look มากๆ แล้วก็ใช้ได้กับทุก personal color จริงๆ แบบมันสวยอะ่ะ มันละมุนอะ อะไรนะเห็นมึงเหรอ ต่อให้เราผมสีไหนก็สามารถใช้ได้ แล้วอันเนี้ยบิงไปเจอพี่ใน Sephora เขาแนะนำแล้วรู้สึกว่าใช้เราชอบมากเลย แล้วก็อีกอันนึงที่ใช้อันดาซีอันนี้สีเบอร์24 Milk Nut มันจะเป็นออกโทนแบบ autumn อะซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้สวยมากเหมือนกัน ก็เดี๋ยวสลับสลับสองอันนี้ใช้ วันนี้ก็เป็นอันนี้แล้วกันขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้สีแรก เนี่ยเราก็จะลงช่วงนี้อะปัดช่วงนี้นะคะ ตามแปรงเลยให้แปรงแบบหัวประมาณเนี้ยกำลังปัดได้สวย พยายามอย่าปัดขึ้นมาถึงตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะเหมือนโดนชกอะสีตานะคะ ถ้าให้แนะนำคร่าวๆคือถ้าวันที่บิงแต่งหน้าค่อนข้างจัดเต็มอะมันต้องเริ่มตั้งแต่เลือกคอนแทคเลนส์เลยถ้าอยากได้ลุคที่ดูแบ๊วมากๆคอนแทคเลนส์นะแนะนำว่าควรเป็นคอนแทคเลนส์ที่มีตัดขอบนิดนึงใหญ่กว่าตานิดนึงกำลังสวยแต่ถ้าวันไหนที่เราแต่งตาแบบเต็มจัดเต็มแบบเตรียมขึ้น stage อะคอนแทคเลนส์ต้องเลือกที่กลมๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยประมาณอันเนี้ยของเราเราว่าแบบประมาณนี้กำลังได้ ส่วนสีอะถ้าใครชอบโทนที่แบบใช้ง่ายๆกับทุกวันนะบิงว่าโทน palette สีประมาณนี้ให้ซื้อติดไว้เลยยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะคะ ความเห็นส่วนตัวก็คือคิดว่าเรื่องของการเลือกสี palette ให้เลือกให้เหมาะกับลุคแต่ละชุดในวันนั้น มันจะค่อนข้าง complete look ได้ดีนะคะ อย่างเช่นถ้าวันไหนเราจะแต่งโทนสีนี้เราก็เลือก palette ตากับสีแก้มมาให้มันลิงก์กัน แต่ว่า base หลักก็อาจจะ base ตามใครดู personal color ตัวเองแล้วก็ซื้อตาม personal color ตัวเองก็ได้ อาจจะเพิ่มสีที่เราอยากเล่นในวันนั้น ให้เลือกสีที่เป็นเราอะขึ้นมาก่อนมากที่สุด อย่างเราอย่างเงี้ยเราก็จะเลือก palette ตาประมาณเนี้ยเรารู้สึกว่าปัดเราเกิดมาก ส่วนแปรงนะคะ ถ้า basic เลยอยากให้ทุกคนมีติดไว้ก็คือไซส์ประมาณ 4 อันนี้นะคะ แนะนำก็คือไซส์นี้ไซส์เนี้ยเอาไว้ปัดแบบ blend ใหญ่ๆ แนะนำว่าควรมีใหญ่กว่านี้ก็ได้ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะประมาณหัวประมาณพวกเนี้ยได้เอาไว้เป็นลงพื้น อันต่อไปที่อยากแนะนำก็คืออันเล็ก อันเล็กคือไซส์ประมาณนี้เอาไว้ลงพวกแบบสีเข้มๆตรงหางตากับใต้ตา แล้วก็อันนี้เอาไว้ทำ dolly eye หัวแบบเรียวๆแบบนี้เท่านั้น แล้วก็อันสุดท้ายคือหัวตัดเอาไว้ทำอายไลเนอร์แค่มีสีอันเนี้ยเราว่าก็สามารถแต่งตาออกมาได้สวยได้แล้ว พอเราลงพื้นเสร็จนะคะ ต่อไปบิงก็จะใช้เป็นแบบสีน้ำตาลอันนี้เข้มๆขึ้นมาหน่อย เราก็ใช้สีหลักที่เราใช้สีแรกนะคะ ค่อยๆ blend เสร็จแล้วเราจะใช้ glitter นะคะมิจะลงเป็นอันนี้ก่อน ต่อไปนะคะสำคัญมากๆก็คือเรื่องของการทำ dolly eye นะคะ หลายคนถามเรามาเยอะมากว่าเราฉีด dolly eye หรือเปล่าก็คือไม่ได้ฉีดนะคะ อยากจะบอกว่าอย่าหามันเป็นก้อนให้แต่งเอา ซึ่งการแต่งอยากสอนวิธีการทำ dolly eye มากๆ อันนี้จากช่างเกาหลีนะคะ ปกติบางคนชอบใช้ดินสอจากที่เราใช้มามันโอเคแหละ แต่ว่ามันชอบเป็นก้อนแล้วมันก็เป็นคราบ ถ้าใช้ดินสอบางอันที่แบบมันแห้งเกิน วิธีการทำของช่างเกาหลีที่แบบง่ายมากๆเลยขั้นตอนแรกคือ อันนี้คือควรซื้ออันนี้ของ MAC สี Expensive Pink นะคะ คือให้ซื้อสีที่มันเป็นโทนแบบออกแบบเหลือบๆชมพูชมพูแบบเนี้ย ถ้าใครเป็นสาวแบบ warm tone หรือว่าแต่งหน้าโทนสีชมพูน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เราก็ใช้แปรงนี้ แปรงอันนี้นะ ต้องเป็นแปรงไซส์นี้เท่านั้น แล้วก็ใช้ทาตรงนี้ คือที่ให้ใช้แปรงอันเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไซส์มันจะพอดีกับตาเลยเนี่ย ต่อไปเราจะต้องใช้เป็นพวก glitter ลงนะคะ glitter ถ้าให้แนะนำเลยก็ควรจะเป็นอะไรที่มันเป็นแท่งแบบนี้ ที่เป็นเหมือน eyeshadow stick อะยี่ห้ออะไรก็ได้ที่โทนส่วนตัวใช้แล้วชอบมี 3CE มี E2D แล้วก็มีของ Bobbi Brown นะคะ ที่คิดว่ามันชัดสวย ทำ dolly eye อ่ะมันจะทำอะไรได้บ้างกับหน้าใช่ปะคือเราแนะนำสำหรับคนที่หน้ายาว ให้ทำ dolly eye เยอะๆ มันจะดูละมุนขึ้น แต่ว่าคนที่หน้ากลมๆอ่ะก็คือไม่ต้องทำ dolly eye เยอะถ้า dolly eye ใหญ่ไปหน้ามันจะยิ่งดูสั้น อันนี้คือที่ช่างแนะนำมาคือถ้าเราเป็นคนคางยาวหน้ายาวช่วงนี้ยาวอ่ะการทำ dolly eye มันจะทำให้ดูละมุนขึ้น ซึ่งจริงเวลาถ่ายรูปออกมาเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูหน้ามันจะดูเด็กลงแบบเห็นได้ชัดมากๆนะคะ อันนี้อีกแบบหนึ่งที่เขานิยมใช้กันก็คือจะเป็นแท่งแบบนี้ซึ่งถ้าแท่งแบบนี้ข้อดีคือง่าย แต่ว่าให้แนะนำว่าให้เลือกยี่ห้อที่ดีๆหน่อย เพราะว่าบางทีมันจะแห้งอะอย่างที่เราว่าดีนะ ถ้าเป็นแท่งเอาเขียนง่ายๆเลยก็คืออันนี้ของ E2D อันนี้ที่อยากแนะนำวันที่รีบๆบิงก็จะหยิบอันนี้มาใช้ตลอด แต่ถ้าวันอันไหนที่แบบอยากได้อุ๊ยชัดมากใหญ่เป็นเหมือนสาวจีนโตยินนะก็คือยี่ห้อนี้ของเกาหลี No Babe เพราะว่าฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเหมือนคอนซีลเลอร์เลยอันเนี้ยมันจะขาวแบบขาวมากๆอะ่ะแล้วก็เหมือนค่อยทับอีกชั้นหนึ่งไปอะตามันจะดุบขึ้นมาเลยอะแต่ว่าอันนี้ข้อเสียคือบางทีอาจจะรู้สึกว่าแห้งไปหน่อย แล้วก็ต่อไปคือให้ใช้เป็นสีน้ำตาล ซึ่งเราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเดียวกับอันที่เราใช้ด้านหลังมาทำเป็นด้านล่างนี้ เราจะใช้น้ำตาลประมาณนี้นะคะ กับแปรงหัวตัด ต่อไปนะคะ เรื่องของอายไลเนอร์กันบ้าง วันนี้จะใช้เป็นของ Stila นะคะ กับอีกอันนึงที่ใช้บ่อยจะเป็นเดจาวูแนะนำว่าให้ใช้เป็นพวกดินสอก่อน มันจะได้ texture ที่ดูละมุน แล้วก็อย่าเพิ่งลงเป็นปากกาเลย ไม่งั้นตามันจะดูเกินอะคือถ้าคนที่อยากได้ลุคแบบละมุนละมุน แนะนำว่าให้ใช้เป็นพวกแบบอย่างนี้ก่อน สีน้ำตาลเท่านั้นนะ ด้านหลังปกติอะเราจะเขียนอายไลเนอร์แบบชิดตรงนี้ใช่ป่ะแต่ว่าล่าสุดคือพวกรู้สึกว่าการเขียนอายไลเนอร์แบบเหมือนช่างแต่งหน้าเขียนให้คือให้มันออกไปหน่อยอย่างเงี้ยมันสวยกว่า เราจะใช้แปรงนะคะ ค่อยๆแบบ blend มันออกไป อันนี้เป็นการเปิดหางตานะคะ แล้วให้เราใช้สีน้ำตาลเข้มทับ แล้วหลังจากนั้นจะตามด้วยอายไลเนอร์แบบปากกานะคะ นี่คือสิ่งที่ได้นะคะ คือให้เขียนตรงช่วงนี้ใกล้ๆกับหางตา แต่ว่าไม่ต้องเขียนลงมาถึงตรงนี้ คือตาเราอ่ะมันจะมีตรงนี้คือชิดที่สุดใช่ไหม เราจะขึ้นไปนิดนึง เอาง่ายๆคือเวลาลืมตาขึ้นมา มันจะต้องแบบเป็นรูปแบบเนี้ย ส่วนตาล่างเนี่ยเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ค่อยๆเขียนไปอย่างนี้ แล้วก็ลากออกมา ถ้าสมมติว่าเมื่อก่อนเราเขียนอายไลเนอร์ลงมาใช่ไหม สิ่งที่มันจะได้คือมันจะดูแบบมันเหมือนหัวกับหางมันไปคนละทางแต่เปิดอย่างเงี้ยมันดูกว้างดีตาดูแบบกว้างสุดๆ แล้วก็ใช้เป็นอายไลเนอร์ค่อยๆลากเส้น ตรงตาล่างสามารถเขียนชิดได้เลย วาดเป็นเหมือนเส้นขนตาแบบค่อยๆวาด อันนี้คือตาที่ได้นะคะ เดี๋ยวใช้เป็นตัวแปรงอันนี้กับสีน้ำตาลอีกทีนึงทับให้เส้นมันดูฟุ้งมากขึ้น นี่คือตาของเราที่ได้นะคะ ให้เทียบสองข้างดูนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าแบบมันใหญ่มาก คือไม่แต่งกับแต่งอันเนี้ย คือแต่งให้เปลี่ยน ก็คือถ้าใครตาเล็กอะเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายคือเราจะใช้เป็น glitter อันนี้นะคะ ค่อยๆจุดลงไปตรง dolly eye ที่เราทำเพื่อให้มันดูใหญ่แล้วก็ดูเด่นมากขึ้น ของเรานะคะขนตาเนี่ยปกติถ้าเอา everyday แบบสวยๆเลยนะ ไม่ปัดขนตาจะติดขนตาอย่างเดียวเท่านั้นอย่างลุควันนี้เราจะใช้ขนตาแบบเป็นเส้นๆเนาะดัดขนตา ส่วนตาล่างอันที่อยากแนะนำก็คืออันนี้ของ Heroine Make ไปเรียนมาที่เกาหลีแล้วเขาแนะนำเหมือนกัน มันจะเป็นอันเส้นเส้นเล็กๆแบบนี้ วิธีปัดขนตาล่างอะให้ใช้แบบอันนี้เราก็ตั้งขึ้น ตาบนอาจจะปัดนิดนึงพอ แต่ถ้าวันไหนอยากได้แบบเบาๆหน่อยก็ใช้อันนี้นะ ปัดไปเลย แต่อย่างวันนี้เราอยากได้แบบเต็มที่แล้วก็แค่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราติดขนตาค่ะ ขนตาที่ติดประจำอันนี้นะคะ คือของยี่ห้อ Dolly Wink คือชอบมากๆของญี่ปุ่นเท่านั้น ขนตาจีนกับ Wink คือรู้สึกว่ามันไม่ได้เลย เพราะว่ามันติดชั่วคราวได้แต่มันติดทั้งวันมันเจ็บ มันจะไม่นิ่มแล้วมันใช้หลายครั้งไม่ได้ คือเราชอบของญี่ปุ่นมากอันนี้คือใช้แบบหลายครั้งมากๆแล้วยังใช้ได้อยู่เลย อันนี้ของ Dolly Wink น่าจะเป็นกล่องที่เป็นรูปหมีแพนด้าสีเขียวนะคะ ปกติถ้าลุคประมาณนี้จะติดอันที่มันเป็นเส้นๆๆคือดูสวยดี หรือไม่ก็อีกแบบนึงก็คือจะติดแบบฟูๆไปเลย ก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ชอบก็คือของ D Up อันนี้บิงจะพกติดกระเป๋าเครื่องสำอางตลอดเลย คือถ้าไม่มีไม่ได้จริงๆเนี่ยของญี่ปุ่นทุกอย่างขนตาต้องให้ญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ข้อเสียคือขนตา Dolly Wink บางอันเช่นพวกเนี้ยมันทำสั้นเกิน คนไหนตาใหญ่ๆคือติดไม่ได้เพราะว่าขนตาชีมีแค่เหมือนครึ่งอันอย่างเงี้ย อะติดขนตาเองได้อะสวยสุดละ ฝึกไปเรื่อยๆมันจะติดง่ายมาก ก็คือทากาวไว้นิดนึง รอแบบซึมๆหน่อยอย่าเพิ่งแปะเลย ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนตาก็คือติดตรงนี้ เริ่มจากตรงกลางข้างหลังแล้วก็ค่อยมาข้างหน้า ค่อยๆจับทีละเซต แล้วก็ใช้อายไลเนอร์ถมตรงนี้ที่มันเป็นรูๆ นี่คือขนตาที่ได้นะคะ กับตาที่เราแต่ง everyday look มันเหมือนจะยากนะ แต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆทำตามขั้นตอนเนี้ยได้แน่นอนก็จะได้ตาออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าถามว่าแตกต่างไหมก็มากนะ แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งอีกข้างกันค่ะ นี่ก็คือ finish look ของตาที่ได้นะคะ ก็คือถ้าใครอยากเอาไปแต่งตามอ่ะ ประมาณนี้ได้วันไหนที่แบบไม่อยากได้อายแชโดว์เยอะก็อาจจะทาแค่ glitter ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากให้ความเข้มลดลงก็เปลี่ยนแบบอายไลเนอร์อะไรแบบนี้ได้หมดเลย คือเราคิดว่ามันเป็นการเปิดหางตาที่แบบ เฮ้ยมันเปลี่ยนจริงๆนะ ถ้าเทียบ before after คือเปลี่ยนกว่าศัลยกรรมแต่งหน้ายิ่งกว่าศัลยกรรมอันเนี้ย ต่อไปค่ะเราจะมาเก็บผิวกันอีกนิดนึง ซึ่งวันปกติก็คือจะลงแค่ชั้นเดียวแล้วก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ ซึ่งปกติจะใช้คอนซีลเลอร์เป็นแบบ feel นี้เพราะว่ามันง่ายหลังๆจะใช้แบบนี้ตลอดเลย ใช้คู่กับแปรง เราทาแค่ใต้ตานะ อันเนี้ยทามันจะยิ่งส่งอะไร ส่ง dolly eye ให้ไปถึงดวงจันทร์ ถ้าใครมีปัญหาใต้ตาดำมากๆ ก็จะใช้เป็นโทนสีแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยใช้อันนี้ผสม คือทาไว้ชั้นหนึ่งก่อน แล้วใช้คอนซีลเลอร์ปกติหรือรองพื้นทับอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเดียวกัน corrector เนี่ยมันจะเป็น feel แบบผสมกันอะให้เลือกใช้แบบนี้จะดีมากๆ ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาแบบใต้ตาดำเยอะมากนะคะ
แต่งหน้าแบบ Korea มาก Korea King
กระทะ อันนี้ได้ trick มาเพิ่มเติมที่อยากจะมาแชร์นะคะ คือเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราไปแต่งหน้าแล้วทุกคนหลายคนจะมีปัญหาคือข้างๆจมูกมันชอบลอกเป็นขุยใช่ปะแล้วเวลาทาอะไรไปมันก็จะแบบเป็นขุยต่อให้หน้ามันก็จะเป็นตรงนั้น คือวิธีการของเขาเขาจะใช้ cotton bud อะกับมอยเจอไรเซอร์อะมอยเจอไรเซอร์อะไรก็ได้แล้วก็ถูทิ้งไว้เลยอะแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งอะแล้วค่อยลงรองพื้นเบาๆ อันนี้จะช่วยได้มากคือพวกตรงจมูกมันจะค่อนข้างหายลอก ถ้าใครมีปัญหาอยู่นะข้างจมูกลอกวิธีนี้ได้ผลสำหรับคนที่เป็นสิวอะใช้แบบนี้ได้เลย แล้วก็ค่อยๆกดแบบของสไตล์ของเกาหลีอะเขาจะอย่างเช่นสมมติเอาตรงนี้ใช่ปะเขาจะค่อยๆแบบแตะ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 ไปเรื่อยๆ คือจะไม่ลงแบบหนาๆทีเดียวอะแล้วก็จะไม่ใช้อะไรที่แบบเป็นก้อนๆอะคือลงชั้นหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะแล้วก็ค่อยมาเกลี่ยอีกทีนึง ก็คือแนะนำว่าแปรงอะควรมีโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวหรือว่าเป็นรอยเยอะๆ แล้วต้องการการกลบที่แบบเลิศๆอะ แล้วก็อยากได้ความเป๊ะอีกอันนึงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใช้ รองพื้นนะคะ กับแปรงแล้วก็ใช้ฟองน้ำอีกทีนึง นี่คือผิวทั้งหมดที่ได้ ต่อไปเราจะมาลง blush กัน อันเนี้ย blush วิธีการลงให้ติดทนมากๆจากประสบการณ์ก็คือลงแบบเนี้ยทั้งวันเช้ายันเย็นนะคะ step แรกคือใช้อันนี้ที่เป็น cream blush อันนี้ไม่ใช่ครีมมันเป็นน้ำเลยอะใช้ของ NARS บิงชอบมากๆรุ่นนี้นะคะ เป็นสี Be Have นี่มันจะเป็นออกแนวแบบว่าชมพูอ่อนๆอะแล้วมันจะเป็นสีที่ลิงก์กับตา สีเป็นอย่างนี้นะคะ วิธีการใช้คือเราต้องทาเสร็จแล้วเราต้องมา warm ก่อน วิธีการลงก็คือตรงนี้ คือเวลาปัดแก้มอ่ะอย่าปัดลากออกไปตรงนี้เยอะมันจะดูหน้าบาน คือเขาบอกว่าให้เน้นแค่ตรงนี้ ค่อยๆทาตรงนี้ อันนี้คือดีตรงที่ว่ามันจะแบบทำให้แก้มเราดูละเลื่อเลย แล้วก็อย่าทาเลยจมูกนะคะ แค่นี้พอเป็นสีพื้น สุดท้ายคืออย่างที่บอกคือเรารู้สึกว่าเราอ่ะต้องการให้หน้ามันมีสีแบบที่ชัดเจนมากขึ้นใช่ปะถ้าปกติเลยบิงจะใช้สีม่วงในการ complete look หน้ามันจะดูป๊อปขึ้นมาเลย บิงจะชอบใช้เป็น blush on สีม่วงอันเนี้ยทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสีมันดูมีความ cool ป่ะอันเนี้ย cool tone ใช่ป่ะแต่อย่างที่บอกคือถ้าเราลงพื้นเป็นสีที่มันใช่สำหรับเรา เราสามารถลงอันเนี้ยทับได้แล้วมันจะทำให้หน้าเราป๊อปมากขึ้น อย่างวันไหนอยากได้แดงหน่อยเราก็จะเลือกใช้เป็น palette พวก Charlotte Tilbury ที่มันออกแดงๆอะลงตรงกลาง แล้วก็ใช้คู่กับแปรงต้องเป็นไซส์นี้เท่านั้นนะไซส์เล็กๆ สีม่วงคือมันทำให้หน้าดูเด้งจริงอะอย่างอันนี้เราลงแล้วพื้นมันจะเป็นแบบ beige เนาะเราก็จะลงอันนี้ ต่อไป contour นะคะ ทุกวันนี้บิงจะใช้อันนี้ของดาซิกนะคะ คือแปรงอ่ะเขาแนะนำมาว่าให้ใช้แปรงไซส์เนี้ยในการ contour มันจะนัวมากๆ อันนี้เราจะใช้แบบ contour ช่วงจมูกใช้สีประมาณนี้ ตรงนี้เน้นใช่ไหมให้มันดูเชื่อมกัน แล้วก็ตามด้วยตรงนี้ ตำแหน่งที่1 1 2 3 4 5 แล้วก็สุดท้าย อันนี้คือจมูกมันจะดูพุ่งมากขึ้นสำหรับ contour ตรงช่วงกรามนะคะ ใช้แปรงใหญ่นะคะ แล้วก็ค่อยๆแตะอย่างนี้ ที่เราไปได้เทคนิคมาช่างเกาหลีเขาแนะนำว่าให้กด ไฮไลท์นะคะ Rare Beauty เท่านั้น อันเนี้ยเปิดไฟให้ผิวสุดๆ แค่นี้พอใช้กับแปรงแบบหัวแบบนี้นะบานๆ อันนี้คือไฮไลท์อ่ะ ถ้าแนะนำก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้เบาๆพอ ถ้าอยากได้ลุคประมาณนี้นะคะ สุดท้ายลิปสติกค่ะสำหรับลิปสติกนะคะ เนื่องจากว่าเราจะเลือกให้มัน match กับสีของหน้าเรามากที่สุด เราจะชอบใช้เป็นโทนนี้ก่อน มันจะเป็นนูด อันนี้ของ L'Oreal เบอร์ 610 ตามด้วยอันนี้ everyday เลยนะ ลิปจีน Into You สี EM10 มันจะเป็นชมพูแบบสวยมากอันเนี้ย คือทาอ่ะอีกหนึ่งชั้น สุดท้ายจะทาความวาวนะคะ อันนี้แล้วแต่สีแล้วแต่วันเลย อย่างวันนี้หน้ามันจะออกโทนน้ำตาล เราจะใช้ของ Into You เหมือนกัน G04 ดีมาก เป็นลิปจีนที่แบบดีมาก อันนี้คือลิปที่ได้นะคะ เวลาทาก็คือต่อให้จะเป็น gloss ยังไงแนะนำว่าให้ทาแค่แบบด้านใน ถ้าทาเต็มปากมากๆ บางทีมันจะชอบไหล ลิปที่เป็น gloss ให้ทาแบบข้างในแล้วมันจะละเลื่อละเลื่อเองลุคออกมาจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดู finish look กันค่ะ โอ้ยลืมทาแป้ง แป้งที่ดีคือแป้งของนานะคะ อันนี้คือแบบยังไม่ได้เจออันไหนที่รู้สึกว่ามาโค่นสิ่งนี้ได้ อันนี้คืออาจจะเป็นตัวที่ทำให้หน้าเราดูแบบตึบทั้งวันนะคะ ใช้กับแป้ง ปกติคือใช้แค่นี้เลย เหมือนเปิดไฟให้ผิว 3 2 1 finish look ค่ะ
Makes me listen. Is it New Year's yet? I'm getting bored, so can we skip ahead? I just wanna forget that I'm at home with nobody to hold.
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิป makeup ในปีนี้ของเรานะคะ ก็เป็นลุค makeup ประมาณนี้เลย เพื่อนๆลองเอาไปแต่งตามกันได้นะคะ จะออกงานก็ได้จะ everyday look ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะมีความแบ๊วๆคือลุคนี้คือเอาอยู่แน่นอนนะคะ แต่งแล้วแบบเบิกเนตรเบิกทุกอย่างบนหน้า เปิดไฟทุกอย่างกับหน้านะคะ เอาไปแต่งตามกันได้เลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปสอนแต่งหน้าคลิปนี้มาแบบละเอียดละเอียดนะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์